สวัสดีค่ะ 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 ห้องเรียนส่วนนี้นะคะเขาเรียกว่า Hotel Lobby ค่ะ พอเข้ามาในห้องก็จะมีน้องๆ3คนเขาเปิดประตูให้เหมือนเข้ามาในโรงแรมเลยค่ะ แล้วตอนนี้สาวๆนี่ก็กำลังเรียนหนังสืออยู่นะคะ ฝั่งหนึ่งก็จะเป็น เคาน์เตอร์ค่ะ เหมือนเป็น reception หรือว่าส่วนต้อนรับ เหมือนกับเป็นโรงแรมเข้ามาที่นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าภาควิชาการจัดการโรงแรมจะต้องมีหลักสูตร การเรียน การสอน การฝึกปฏิบัติอย่างไร จะมีองค์ประกอบอะไรบ้างที่นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกเหมือนกับการทำงานจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มีอะไรให้ช่วยคะ
อาจารย์คะพอเข้ามาในห้องนี้มันไม่เหมือนห้องเรียนแต่เหมือนโรงแรมห้องหนึ่งเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ มันเป็นห้องปฏิบัติการที่เราจำลองนะคะเหมือนโรงแรมจริงๆ
ค่ะ
เพื่อให้นักศึกษาเนี่ยได้คุ้นเคยกับการปฏิบัติงานในสถานที่จริงค่ะ
ค่ะ อือหือ อือหือถือว่าเหมือนกับเป็นห้องหลักของภาควิชาการจัดการการโรงแรม
ใช่ค่ะ เป็นหนึ่งในห้องหลักเพราะว่าเรามีหลายห้องปฏิบัติการ
ค่ะ อือหือ
ค่ะ
นี่คือการปฏิบัติแต่เป็นชาวต่างประเทศคนหนึ่งที่เดินเข้ามาในนี้นักศึกษาจะได้ฝึกอะไรบ้าง
ค่ะ ในวันนี้ใช่ไหมคะค่ะ
ใช่เป็นแขก
ค่ะก็ได้ฝึกการต้อนรับนะคะ
อืม ค่ะ
การสื่อสารภาษาอังกฤษนะคะการต้อนรับ
อืมอือหือ
Good afternoon, ma'am. Can I help you?
I have a check out please.
Yes, ma'am. May I have your room number, please? Service. Thank you.
หลักสูตรการจัดการโรงแรมที่นี่มีทั้งภาคภาษาไทยและหลักสูตรนานาชาติค่ะ ในชั้นปีที่ 1 จะปรับพื้นฐานเริ่มเรียนจากความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับอุตสาหกรรมการโรงแรม เรียนรู้เรื่องการพัฒนาบุคลิกภาพ เมื่อขึ้นชั้นปีที่ 2 ก็จะเริ่มเน้นวิชาชีพ ให้นักศึกษาเรียนรู้ทักษะการปฏิบัติงาน ครอบคลุมทุกด้านของโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นงานต้อนรับส่วนหน้า หรืองาน Front Office งานแม่บ้านหรือ Housekeeping ที่จะต้องรู้จักกับทุกหน้าที่ในโรงแรม สามารถดูแลจัดการและลงมือทำได้ในทุกส่วน ไม่ว่าจะเป็นงานดูแลความเรียบร้อยภายในห้องพัก ห้องน้ำ งานทำความสะอาด เปลี่ยนผ้าคลุมเตียงที่น้องๆจะต้องเรียนและฝึกปฏิบัติกันอย่างเอาจริงเอาจังมากค่ะ โอ้อาจารย์คะน้องๆเขาต้องฝึกทำขนาดนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับด้วยในส่วนของวิชาการจัดการงานแม่บ้านนะครับซึ่งผมเนี่ยเวลาสอนก็คือจะให้ใช้สถานการณ์จริงๆเลยที่เราจะใช้ในโรงแรมแล้วนำมาถ่ายทอดสู่เด็กนะครับซึ่งเด็กเวลาเรียนก็จะเรียนทุกส่วนที่เกี่ยวกับงานแม่บ้านอย่างเช่นในส่วนของ
อืม อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืมอืม อือฮึ ค่ะ
การเซตห้องพัก
เขาเรียนไปเพื่อที่จะเป็นสิ่งนี้เหรอหรือว่าเขาจะเรียนไปเพื่อบริหารจัดการได้
คือถ้าเป็นในส่วนของเด็กที่มีธุรกิจที่บ้านมีธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม
อืม
เขาก็สามารถนำไปต่อยอดได้
ค่ะ
นะครับส่วนเด็กที่เรียนไปพอจบไปบางท่านก็ทำงานอุตสาหกรรมโรงแรมก็คือทำงานแผนกแม่บ้าน
อา
นะครับทำงานแผนก laundry หรือว่า Public Area คือแม้แต่เด็กไม่ได้ทำก็ต้องมีความรู้ทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัตินะครับซึ่งเด็กจะได้เรียน
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
จริงแล้วก็ปฏิบัติจริงเวลาเจอสถานการณ์จริงๆเด็กจะสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้
อืม อืม งานซักรีดผ้าปูที่นอนผืนใหญ่ๆที่ต้องใช้ทั้งเครื่องซักผ้ารีดผ้าธรรมดาและต้องใช้เครื่องซักรีดขนาดใหญ่ระดับอุตสาหกรรม
ทีนี้เราจะมองเห็นได้ว่าเครื่องเนี่ยมันจะมี ความกว้างเท่านี้ใช่ไหม
ซึ่งต้องใช้อาจารย์พิเศษมากประสบการณ์ในวงการวิชาชีพตัวจริงมาสอนเท่านั้นค่ะ ที่นี่นะคะเรื่องซักผ้ารีดผ้าอบผ้าไม่ใช่เรื่องเล็กๆค่ะเขาเรียนกันแบบว่าจริงๆจังๆมากๆอันนี้ตอนนี้เขากำลังเรียนรีดผ้ากันอยู่ค่ะ หรืองานจัดดอกไม้ที่จำเป็นต้องใช้ในทุกพื้นที่ของโรงแรมทั้งวันเวลาปกติและในกรณีที่มีการจัดงานต่างๆในโรงแรมเช่นงานแต่งงานเป็นต้นค่ะ ห้องนี้หอมมากค่ะไม่เหมือนห้องเรียนเลยก็จะเป็นโต๊ะแยกเป็นกลุ่มๆนะคะแล้วก็จะเต็มไปด้วยดอกไม้หลายๆชนิดค่ะ อาจารย์คะห้องนี้เรียนวิชาอะไรคะ
ครับ วิชาเนี้ยเป็นวิชาเบื้องต้น
ค่ะ
ของศิลปะการจัดดอกไม้
ศิลปะการจัดดอกไม้ค่ะ
ใช่ต้องใช้คำว่ามันคือศิลปะเนื่องจากว่ามันใช้ทั้งศาสตร์แล้วก็ศิลป์ในการที่จะสร้างผลงานขึ้นมาหนึ่งชิ้นโดยมีดอกไม้เนี่ยเป็นวัสดุหลัก
อืมๆๆ ค่ะ อะฮะ ค่ะ
พนักงานจัดดอกไม้ในโรงแรมหรือคนที่ทำอาชีพดอกไม้เนี่ยเรามีงานทุกวัน
อา
ต้องใช้คำว่ามีงานทุกวัน
ต้องทำทุกวันเลยเหรอคะ
ต้องทำทุกวันครับ
อ๋อต้องเปลี่ยนดอกไม้
ใช่เขาจะต้อง
อืม
ถึงไม่มีการเปลี่ยนก็ต้องมีการดูแลเขาเหมือนคนคนหนึ่งที่เราต้องดูแลเขาให้เขาสมบูรณ์แบบอยู่
อืม อืม
ตลอดเวลา
ค่ะเพราะฉะนั้นเลยเขาเลยก็ต้องทำทุกวัน
ครับผม ใช่งานที่โรงแรมนี่มีทุกวันเลยครับที่
อืม ไม่ใช่แค่วันที่มีงานแต่งงานหรือวันที่มีประชุมสัมมนา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ค่ะต้องทำทุกวัน
ครับผมใช่
นอกจากนี้จะต้องเรียนการจัดการบริการอาหารเครื่องดื่มซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในโรงแรมและการจัดการครัวที่จะเรียนรู้อยู่ในห้องปฏิบัติการครัวเรียนการทำอาหารและขนมต่างๆค่ะ ห้องเรียนภัตตาคารของน้องๆ ทำจริง ขายจริง เพราะเปิดบริการจริงให้กับบุคคลภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยค่ะ น้องๆ ต้องทำเองทั้งหมดตั้งแต่บริหารต้นทุน ออกแบบและจัดการกับเมนูอาหารหลากหลายในแต่ละวัน จ่ายตลาด สรรหาวัตถุดิบ เข้าครัวปรุงอาหาร ชงเครื่องดื่ม บริการต้อนรับ และเสิร์ฟเองอย่างจริงจัง ประหนึ่งภัตตาคารสุดหรูระดับ 5 ดาว มีให้เลือกทั้งเครื่องดื่ม ซุป ออเดิร์ฟ อาหารจานหลักและของหวาน ที่ออกแบบสร้างสรรค์มามากกว่าความอร่อยค่ะ แต่กว่าจะได้เป็นเชฟในภัตตาคารได้นั้น ก็ต้องเรียนวิชาการจัดการครัวกันมาก่อนค่ะ แล้วเด็กๆเขาได้เรียนอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ รู้จักการใช้เตานะคะ การใช้มีดค่ะ
อ๋อ นี่ใช้เตา ใช้มีดมีมีดมีเขียง
สำคัญเลยสำหรับวิชานี้คือ knife skill ค่ะ วิชา
การใช้มีด
การใช้มีดเป็นหลักค่ะ แต่ว่าที่เห็นณวันนี้ก็คือเรียน banoffee pie อะค่ะ
ค่ะ เรียนทำขนมและ
ก็จะเป็นทำขนมแล้ว เพราะว่าวิชานี้จะเรียนตั้งแต่
อ๋อ เออ
set menu ค่ะตั้งแต่week
ค่ะ
แรกๆก็จะเป็น appetizer อาหารเรียกน้ำย่อยค่ะ
อ๋อ อ่าอ่า
เป็นซุปแล้วก็สลัด
อ่า
แล้วก็ main course 4ตัว แล้วก็จะมาเริ่มทำขนมใช่ค่ะ
ทำได้หมด วันนี้ก็เลยทำขนมกัน ทำไมเราถึงได้ให้เด็กๆต้องเรียนกันในบรรยากาศเหมือนจริงตั้งแต่ปี2เลยอะคะ
เหมือนจริงเสมือนจริง ปี 3 จบเขาจะไปฝึกงานที่โรงแรมอะค่ะเขาจะได้คุ้นชินกับอุปกรณ์ต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็วิธีการใช้งานต่างๆ
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะง่ายตอนที่เขาไปฝึกงานค่ะ
ค่ะ ส่วนเรื่องเครื่องดื่มก็จะมีการเรียนการสอนและฝึกปฏิบัติเหมือนจริงเช่นเดียวกันค่ะ โดยจะเรียนกันในห้องนี้ซึ่งออกแบบไว้สุดหรูทั้งบรรยากาศและอุปกรณ์
นิดนึงนะครับอย่าแน่นมาก ประมาณนั้นเลยมาตรฐานเลยครับเช็คออกหาตัว
สำหรับปูทางให้นักศึกษาเดินหน้าไปสู่การเป็นบาร์เทนเดอร์มืออาชีพได้ไม่ยากเลยค่ะ อาจารย์วิชานี้วิชาอะไรคะ
นี่ครับ bartending ครับการผสมเครื่องดื่ม
ได้รับความนิยมไหมคะวิชานี้
ครับ ค่อนข้างครับค่อนข้างเต็มทุกเทอมการศึกษา
ค่อนข้าง จริงๆแล้วเนี่ยเขาเรียนไปเป็นบาร์เทนดี้ได้อย่างเดียวหรือเป็นอย่างอื่นได้ด้วย
Bartending จะเป็นเห็นผลที่สุดเพราะว่าด้วยเนื้อหาที่เราเรียนนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเรามองเนี่ยเราเพิ่มเติมเนื้อหาที่ให้เด็กคิดนะครับอย่างสร้างสรรค์
ค่ะ อ่า อ่า
นะครับรวมไปถึงการคิดเนื้อ
ค่ะ
ในเนื้อหาบางอย่างที่กึ่งความเป็นผู้ประกอบการนะครับ
แสดงว่าเขาต้องคำนวณต้นทุน
ถูกต้องนี่อย่าง
คำนวณผลที่ได้แก้วหนึ่งต้อง เท่าไหร่จากต้นทุนเท่านี้อะไรอย่างนี้คิดได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจากเรียนและฝึกปฏิบัติเหมือนจริงในร้านอาหารสุดหรูและครัวส่วนตัวแล้ว น้องๆ จะได้ฝึกทำงานจริงในร้านกาแฟอีกด้วยค่ะ ก็จะมีทั้งบาริสต้าหรือคนชงกาแฟ แคชเชียร์ พนักงานเก็บเงิน พนักงานเสิร์ฟ เรียกได้ว่าจบออกไปแล้ว กลับบ้านไปเปิดร้านกาแฟได้เลยค่ะ ได้เห็นว่าที่มืออาชีพจากการจัดการธุรกิจสายการบิน และการจัดการการโรงแรมกันแล้วนะคะ ช่วงหน้าไปดูว่าที่มืออาชีพในการจัดการการท่องเที่ยวกันต่อค่ะ